มีคำถามจากทางบ้านเข้ามานะครับว่าสำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยจำเป็นต้อง train กล้ามเนื้อหน้าอกหรือเปล่า เวลาเราไป train ส่วนไหนส่วนนั้นมันจะลดลง มันจะทำให้หน้าอกลดลงหรือเปล่า รวมทั้งในช่วงลดไขมันเนี่ยขนาดของทรวงอกลดลงเนี่ยทำยังไงดี อ่ะก่อนอื่นเรามาดู anatomy ของทรวงอกเบื้องต้นกันก่อนเลยครับ ชั้นในสุดเป็นกระดูก ชั้นต่อมาเป็นกล้ามเนื้อและชั้นต่อมานะครับ จะเป็นส่วนของต่อมน้ำนมเล็กๆๆๆหลายๆต่อมนะครับรวมกัน แล้วก็มีเซลล์ไขมันห่อหุ้มโดยรอบ เราจะสังเกตว่าเซลล์ไขมันตรงนี้กินพื้นที่กว่า ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลย ซึ่งบางคนเนี่ยจะมีต่อมน้ำนมมากนะครับ โดยกรรมพันธุ์ตรงนี้แก้ไขไม่ได้ ก็จะส่งผลให้ขนาดทรวงอกของคุณผู้หญิงเบื้องต้นเนี่ยมีขนาดพื้นฐานที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ รวมทั้งบางคนสะสมไขมันที่บริเวณหน้าอกมาก ตรงนี้ก็จะทำให้ทรวงอกของคุณผู้หญิงเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ ซึ่งแน่นอนครับการสะสมไขมันของแต่ละจุดตรงนี้ก็เป็นเรื่องของกรรมพันธุ์ที่แก้ไขไม่ได้เช่นกัน กลับมาตอบคำถามนี้ว่าแล้วเวลาเราไป train เนี่ยมันจะทำให้ขนาดลดลงไหม ถ้าจาก anatomy จะเห็นเลยนะครับว่ากล้ามเนื้ออยู่ชั้นในสุด มันจะแยกส่วนกับต่อมน้ำนมแล้วก็เซลล์ไขมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ทำให้ขนาดลดลงแน่นอนครับ การ train ยังมีประโยชน์ครับคือมันช่วยเพิ่มการเผาผลาญครับช่วยลดไขมันสำหรับคุณผู้หญิงได้ดีมากนะครับ เพราะว่าการ train กล้ามเนื้อหน้าอกส่วนใหญ่ จะเป็นท่าที่ต้องใช้กล้ามเนื้อหลายมัดเข้ามาร่วมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าเล่นอก bench press ดัมเบลบาร์เบลหรือท่าวิดพื้นครับ ส่วนถ้าการลดไขมันลงมาแล้วเนี่ยนะครับขนาดเนี่ยมันจะลดลงจากเปอร์เซ็นต์ไขมันที่มันลดลง ตรงนี้ก็ต้องทำใจครับ วิธีแก้ทำยังไงได้บ้างนะครับ ข้อแรกเลยนะครับคือคุณลอง lean สุดๆสักครั้งเพื่อดูว่าร่างกายของเราเนี่ยมันสะสมไขมันส่วนสุดท้ายส่วนไหนบ้างสำหรับผู้หญิงบางคนเนี่ยลดให้ตายยังไงครับไขมันที่หน้าอกเนี่ยลงไปช้าที่สุดนะครับแทบจะไม่ลงเลยบางทีกล้ามท้องคุณมีความชัดระดับหนึ่งแล้ว แต่ว่าไขมันที่หน้าอกเนี่ยมันยังไม่ลดลง เราก็จำไว้ว่าเฮ้ยเราลดไปสัก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขนาดทรวงอกของเรายังอยู่ แต่ถ้าเราลดลงกว่านั้นเนี่ยไซส์เราจะลดลงมาก เพราะฉะนั้นเราจึงกำหนดเปอร์เซ็นต์ไขมันขั้นต่ำที่เราจะลดไว้อะแบบนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับ แต่แน่นอนถ้าเกิดถ้าคุณ lean สุดๆ จนลดไขมันสุดๆ จริงๆ ร่างกายมันดึงไขมันไปใช้ทั่วร่างกายครับ ยังไงขนาดหน้าอกของคุณผู้หญิงเนี่ยมันก็ต้องลดลง เพราะว่าไขมันตรงนี้ กินพื้นที่กว่า ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องทำใจนะครับ และข้อที่สองทำยังไงถึงจะช่วยให้ขนาดเนี่ยดูกระชับดูดีที่สุดนะครับ อย่างที่พูดไปนะครับในตอนแรกว่ากล้ามเนื้อมันอยู่ชั้นในสุดนะครับ นอกจากการ train กล้ามเนื้อหน้าอกเนี่ยมันจะไม่ได้ทำให้ขนาดลดลงแล้ว มันยังสามารถทำให้ขนาดดูเพิ่มขึ้นได้เล็กน้อยด้วยนะครับ นั่นคือการ train กล้ามเนื้อหน้าอกส่วนกลาง แล้วก็ส่วนล่างครับ ได้แก่ท่าพวก bench press เล่นดัมเบลบาร์เบลปกติเลยนะครับ หรือท่าพวก dips ท่าพวกการเล่น cable fly ก็ช่วยให้กล้ามเนื้อหน้าอกส่วนล่างเนี่ยครับมันดันตัวออกมาเล็กน้อย แล้วทำให้ทรวงอกของคุณผู้หญิงเนี่ยดูเป็นทรงที่ดีขึ้นกระชับขึ้นด้วยครับ จริงๆมันยังมีปัจจัยอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือสำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยเราจะสังเกตว่าในช่วงตั้งครรภ์นะครับแน่นอนร่างกายจะมีฮอร์โมนที่กระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยผลิตน้ำนมให้มากขึ้นซึ่งนั่นจะส่งผลให้ต่อมน้ำนมเนี่ยมีขนาดที่ขยายขนาดมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ทรวงอกปริมาตรเนี่ยเพิ่มขึ้นแต่ปัจจัยตรงนี้ครับไม่ถาวรนะครับหลังจากหมดช่วงให้น้ำนมบุตรแล้วเนี่ยขนาดของทรวงอกก็จะกลับสู่ภาวะปกติครับ ปัจจัยต่อมาอีกนะครับที่ช่วยให้เราดูดีขึ้นใช้คำว่าดูดีขึ้นนะครับคือ posture ของคุณผู้หญิงครับผมสังเกตหลายคนมากๆคือโดยโครงสร้างพื้นฐานแล้วคุณผู้หญิงเนี่ยจะมีหน้าอกถูกไหมครับ นั่นทำให้กล้ามเนื้อเกิดความไม่ balance นะครับระหว่างด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้านหลังคือกล้ามเนื้อหลังส่วนบนครับ ทำให้คุณผู้หญิงส่วนใหญ่จะมีภาวะไหล่ห่อหลังค่อมได้ง่ายกว่าคุณผู้ชายและนั่นก็ทำให้หนึ่ง posture คุณเสียสองทำให้ขนาดหน้าอกของคุณเนี่ยมันดูเล็กลงกว่าที่ควรจะเป็นเพราะ posture คุณเสียหลังคุณค่อมนะครับเนี่ยคุณลองยืนตรงๆดิ ครับยืนตรงๆทำยังไงนะครับอันดับแรกคือหนึ่งนะครับให้แนวของหูนะครับอยู่ ตรงกับแนวของหัวไหล่นะครับแนวของซี่โครงอยู่แนวเดียวกับสะโพกนี่คือ alignment การจัดร่างกายที่ตรงที่สุดนะครับ posture คุณจะเปิดเชิดอกเก็บคางนี่ฮะ ถ้าคุณจัดร่างกายอยู่ใน posture ปกตินะครับบางทีไอ้ที่เราบอกเฮ้ยทำไมมันดูแบบ ดู posture ไม่ดีดูขนาดทรวงอกลดลดลงเนี่ยนะฮะเราจัด posture ให้ดีครับนั่นแหละฮะ มันมีผลจริงๆนะครับมันมีผลมากเลยแล้วก็การ train กล้ามเนื้อหลังส่วนบนนะครับสำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยผมจะค่อนข้างอ่า อ่าระมัดระวังนะครับรวมทั้งดูแลใส่ใจตรงนี้เป็นพิเศษเพราะว่าเวลาผมดีไซน์โปรแกรมให้นักเรียนเนี่ยการ train กล้ามเนื้อด้านหน้าในการเล่นอกกับการ train กล้ามเนื้อด้านหลังเนี่ย จะต้องมีความ balance กันนะครับผมจะไม่ปล่อยให้จำนวนเซตรวมของกล้ามเนื้อด้านหลังนะครับน้อยกว่าด้านหน้าเด็ดขาดจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับเท่านั้นเพื่อช่วยเปิด posture นะครับเปิด posture คือเปิดอกออกให้เชิดอกนี่นะครับแล้ว posture ของคุณผู้หญิงเนี่ยจะออกมาดูดีที่สุดนะครับแล้วก็ทำให้ขนาดทรวงอกของคุณผู้หญิงเนี่ยออกมา เต็มที่สุดนะครับเท่าที่มันจะเป็นไปได้ ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลนะครับสำหรับการ train กล้ามเนื้อหน้าอกสำหรับคุณผู้หญิงที่หลายคนสงสัยเข้ามานะครับถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆนะครับอย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนในช่องไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Facebook นะครับคุณสามารถติดตามผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับทาง Instagram ทาง TikTok นะครับรวมถึงทาง ไลน์ Official เนี่ยก็สามารถไป add ไลน์ไว้ได้เวลามีข่าวสารโปรโมชั่นนะครับเรื่องของคอร์สเรียนหรือ Ebook นะครับสินค้าใหม่ๆนะผมจะส่งแจ้งเตือนไปถึงมือถือคุณเลยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมอาจารย์ Gundam ครับ